เป็นเรื่องไม่ง่ายนักที่เราจะจดจ่อที่พระสัญญาของพระเจ้าได้ตลอดเวลา คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ อย่ากลัวและอย่าขยาด อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เออ เราจะช่วยเจ้า เออ เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา
ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงให้ไว้กับผู้เชื่อทุกคน กล่าวว่าอย่ากลัวและอย่าขยาด เพราะว่าพระเจ้าจะหนุนน้ำใจเรา จะช่วยเราและประทานชัยชนะให้กับเรา หลายครั้งเวลาเราดำเนินชีวิตมาถึงจุดทางตันของปัญหา ถึงจุดยากลำบาก และรู้สึกว่าไม่อยากเดินต่อแล้ว อย่าลืมข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ คืออิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบเป็นข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงโปรดให้กับเรา เพื่อเป็นแหล่งกำลังในการเผชิญปัญหาในทุกๆอย่าง นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับเรา พระสัญญาของพระเจ้านั้น เราไม่ได้เป็นผู้ทำสัญญา แต่พระเจ้าเป็นผู้ทำสัญญากับเรา ถ้าเรารับพระสัญญา เราจะสามารถได้รับสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ เป็นพันธสัญญาที่กล่าวว่า พระเจ้าเป็นกำลังให้กับผู้ที่รับเป็นการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่รับ และเป็นการปกป้องสำหรับผู้ที่รับ แต่มีสองสิ่งที่พระเจ้าบัญชาไว้ให้กับเราด้วย เมื่อเราจะรับพันธสัญญานี้คือ อย่ากลัวและอย่าขยาด สองสิ่งนี้จะทำให้เราเผชิญทุกสิ่งได้ อาจจะเป็นเรื่องไม่ง่ายนัก ที่เราจะสามารถจดจ่อที่พระสัญญาของพระเจ้าได้ตลอดเวลา ตราบใดที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่ในเนื้อหนัง และเราไม่ได้ให้พระวจนะอยู่ที่ความคิดและจิตใจของเราเพื่อวิญญาณของเราจะเติบโตและมีชัยชนะต่อสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่เนื้อหนังกระทำก็คือ ประเมินสถานการณ์ด้วยความคิด และสถานการณ์ต่างๆ เพื่อตัวเองจะได้ไม่ขยาดหรือตัวเองจะได้ไม่กลัว แต่สิ่งที่จะทำให้เราไม่ขยาดและกลัวอยู่ในพระวจนะอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ ตอนนี้แล้ว พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพเหนือสถานการณ์หรือศัตรู เป็นพระเจ้าที่อยู่กับเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา และเป็นพระเจ้าที่จะยกมือขวาอันมีชัย ในสังเวียนปัญหาต่างๆทุกสถานการณ์ เราจะเป็นผู้มีชัยในพระองค์ เราจึงสามารถวางใจในพระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเรา ที่จะช่วยเหลือเราได้อย่างแน่นอน ท่ามกลางสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้ อาจจะทำให้เรากังวล หรือทำให้เราเกิดข้อสงสัยมากมายขอให้ตัดสินใจและวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าในข้อนี้ ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา อย่าลืมพระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาพันธสัญญาของพระองค์ และพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือคนของพระองค์ในทุกๆเรื่อง และจะเป็นผู้มีชัย ดังนั้นเราจึงเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยความมีชัย ด้วยความไม่กลัวหรือไม่ขยาด
พระเจ้าเป็นผู้รักษาพันธสัญญาของพระองค์ อย่ากลัวและอย่าขยาด เพราะว่าพระเจ้าจะหนุนน้ำใจเรา ช่วยเรา และประทานชัยชนะให้กับเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกจดจ่อในพระสัญญาของพระเจ้าตลอดเวลา เพื่อลูกจะมองเห็นถึงชัยชนะและการช่วยกู้ของพระเจ้า อยู่เหนือสถานการณ์ที่ลูกกำลังเผชิญอยู่ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน